สวัสดีครับท่านผู้ชมท่านผู้ชมครับพบกันอีกแล้วนะครับในรายการทีวีไทยไกด์ท่านผู้ชมครับวันนี้นะครับพี่ชลีอยู่ที่จังหวัดกาญจนบุรีนะครับท่านผู้ชมครับวันนี้นะครับพี่ชลีจะพาท่านผู้ชมมารู้จักกับสถานที่ท่องเที่ยวในลักษณะของศาสนาพุทธนะครับอีกแห่งหนึ่งในจังหวัดกาญจนบุรีนะครับสถานที่แห่งนี้นะครับจะอยู่ในเขตของอำเภอท่าม่วงนะครับซึ่งถ้าท่านผู้ชมชมไปเรื่อยๆนะครับท่านผู้ชมจะเห็นวิวทิวทัศน์ของในเขตของเขื่อนวชิราลงกรณ์และก็ภายในเขตของอำเภอท่าม่วงเนี่ยสวยงามจริงๆนะครับท่านผู้ชมครับตอนนี้นะครับพี่ชลีอยู่ที่วัดถ้ำเสือนะครับวัดถ้ำเสือก็จะมีสถาปัตยกรรมที่สวยงามมากๆนะครับมีพระเจดีย์นะครับสูงมากๆนะครับการเดินทางขึ้นไป ด้านบนของวัดถ้ำเสือนะครับมันก็จะมี บันไดนะครับซึ่งเป็นร้อยร้อยขั้นนะครับซึ่งวันนี้นะครับพี่ชลีอาจจะไม่เดินขึ้นนะครับพี่ชลีก็คงจะนั่งรถไฟฟ้าขึ้นไปนะครับแต่เดี๋ยวต้องลองดูก่อนว่าเราจะ ขึ้นกันยังไงนะครับท่านผู้ชมครับติดตามชมกันนะครับว่าภายในบรรยากาศของวัดถ้ำเสือเนี่ยเป็นยังไงกันบ้างครับ ท่านผู้ชมครับตอนนี้นะครับพี่ชลีก็ก่อนที่เราจะเดินทางขึ้นไปด้านบนนะครับก็คือบนยอดเขานะครับขึ้นไปดูวิวทิวทัศน์ขึ้นไปดูสถาปัตยกรรมด้านบนนะครับด้านล่างนะครับก็จะเป็น เป็นซุ้มเป็น อาคารอยู่อาคารหนึ่งนะครับซึ่งอาคารนี้สำคัญมากๆนะครับอาคารนี้จะประดิษฐานนะครับองค์รูปหล่อของหลวงพ่อสิงห์หลวงพ่อชื่นนะครับหลวงพ่อสิงห์นี่ก็คือเป็นพระสมัยก่อนเลยนะครับที่มาค้นพบถ้ำเสือแห่งนี้นะครับซึ่ง ประวัติของวัดถ้ำเสือนะครับจากที่พี่ชลีทำการบ้านมาเล็กน้อยนะครับวัดวัดนี้นะครับเป็นวัดโบราณนะครับไม่ทราบที่มาแน่นอนว่าสร้างในสมัยใดนะครับก็จะเป็นเป็นวัดเก่าแก่นะครับหลายร้อยปีที่แล้วนะครับจนหลวงพ่อสิงห์นะครับท่านธุดงค์เข้ามาแล้วมาพบถ้ำเสืออยู่บนบนเขานี้นะครับ ด้านล่างนะครับก็จะเป็น ศาลานะครับประดิษประดิษฐานนะครับ มี เจ้าอาวาสต่างๆนะครับด้าน ตรงกลางนะครับก็จะเป็นหลวงพ่อสิงห์นะครับถัดลงมานะครับก็จะเป็นหลวงพ่อชื่นซึ่งจะเป็นเจ้าอาวาสในสมัยปัจจุบันนะครับที่ท่านบูรณะปฏิสังขรณ์วัดถ้ำเสือแห่งนี้ครับ ท่านผู้ชมครับนี่ก็เป็นจุดจุดแรกนะครับที่พี่ชลีพาท่านผู้ชมเข้ามาสัมผัสนะครับภายในจุดจุดนี้นะครับก็จะเป็นเอ่อเป็นถ้ำนะครับมีห้องต่างๆอยู่นะครับสี่ห้องนะครับห้องหนึ่งก็จะเป็นห้องที่ท่านหลวงปู่ชื่นนะครับมาบำเพ็ญภาวนานะครับด้านหลังพี่ชลีก็จะเป็นห้องโถงใหญ่นะครับประดิษฐานองค์พระประธานนะครับห้องด้านหลังพี่ชลีนะครับก็จะเป็นห้องที่หลวงปู่สิงห์นะครับที่ท่าน มามาค้นพบถ้ำมาบำเพ็ญภาวนาที่นี่นะครับแล้วก็อีกห้องหนึ่งนะครับจะเป็นห้องถ้ำเล็กๆนะครับซึ่งจะประดิษฐานองค์พระรูปของเจ้าแม่กวนอิมครับ ท่านผู้ชมครับเดินออกมาจากถ้ำเสือนะครับเมื่อสักครู่นะครับที่พี่ชลีพาท่านผู้ชมเข้าไปชมนะครับภายในถ้ำเสือก็จะมี เป็นช่องเป็นถ้ำเล็กๆอยู่ทั้งหมดนะสามถ้ำนะครับมีถ้ำที่ ถ้ำใหญ่อยู่หนึ่งถ้ำซึ่งแบ่งเป็นสองช่วงนะครับช่วงหนึ่งก็จะเป็นช่วงที่หลวงปู่สิงห์นะครับท่านมาบำเพ็ญภาวนานะครับอีกช่วงหนึ่งก็จะเป็นห้องสำหรับ หลวงปู่ชื่นนะครับอีกห้องเล็กๆห้องหนึ่งก็จะเป็นห้องที่ประดิษฐานองค์เจ้าแม่กวนอิมนะครับแล้วก็เดินขึ้นไปด้านบนนะครับก็จะเป็นเป็นท้องพระโรงอีกแห่งหนึ่งนะครับภายในถ้ำนะครับตรงนั้นก็จะมีประดิษฐานของเป็นรูปฤาษีหน้าเสือนะครับด้านหลังพิชลีนะครับพอเราเดินออกมาจากถ้ำนะครับด้านหลังก็จะเป็น สังขารของหลวงปู่ชื่นนะครับซึ่งท่านมรณภาพไปเมื่อปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อย สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง นะครับแต่ปัจจุบันนะครับสังขารของท่านนะครับไม่เน่าไม่เปื่อยนะครับทางวัดก็ ทำเป็นโลงแก้วแล้วก็ตั้งไว้บนศาลาการประเรียนนะครับเพื่อจะให้สาธุชนหรือนักท่องเที่ยวหรือพุทธมามกะเนี่ยครับมาเคารพมากราบมาไหว้มาขอพรกับหลวงปู่กันครับ เอาละครับท่านผู้ชมตรงนี้นะครับก็จะเป็นซีนลำบากของพี่ชลีแล้วนะครับซึ่งพี่ชลีจะต้องเดินขึ้นบันไดนะครับซึ่งบันไดนี่เห็น สอบถามจากพระลูกวัดของวัดถ้ำเสือนะครับท่านก็แจ้งมาว่าบันไดเนี่ยทั้งหมดเดิมทีนะครับมีหนึ่งร้อยห้าสิบเก้าขั้นนะครับแต่ปัจจุบันนะครับในขั้นสุดท้ายนะครับที่พี่ชลียืนอยู่ตรงนี้นะครับเขาก็เอาปูนมาปิดไว้เพราะฉะนั้นตอนนี้นะครับเหลืออยู่ทั้งทั้งหมดนะครับหนึ่งร้อยห้าสิบแปดขั้นนะครับซึ่งเดี๋ยวพี่ชลีจะต้องลองดันด้นขึ้นไปสังเกตง่ายๆนะครับบันไดนี้นะครับเป็นแปลกเป็นบันไดที่แปลกจากทั่วๆไปนะครับก็จะเป็นบันไดสามสายนะครับจากสอบถามน้องๆแถวนี้นะครับก็จะเป็นแก้วเงินทองนะครับเป็นบันไดสามสายซึ่ง จะเดินขึ้นไปสายไหนจะลงสายไหนมีแดงเขียวแดงนะครับก็แล้วแต่สุดแท้แต่จะต้องการขึ้นและไปเหนื่อยเอาสายไหนนะครับตอนนี้นะครับเดี๋ยวพี่ชลีจะพาท่านผู้ชมขึ้นไปข้างบนกันแล้วครับว่าเป็นยังไงกันบ้าง ท่านผู้ชมครับหนึ่งร้อยห้าสิบแปดขั้นนะครับกับความสูงจากน้ำทะเลนะครับก็น่าจะประมาณสัก หกถึงเจ็ดร้อย เมตรนะครับบันไดนี่นะครับก็จะชันอยู่ที่ประมาณนะครับหกสิบองศาก็เรียกเหงื่อได้เหนื่อยพอสมควรครับเอาละครับตอนนี้นะครับพี่ชลีจะพาท่านผู้ชมเข้าไปดูพระเจดีย์ที่สวยงามบนเขากันต่อครับ ท่านผู้ชมครับตอนนี้นะครับพี่ชลีก็เดินขึ้นมาสู่ด้านบนแล้วนะครับด้านบนนี้นะครับก็จะมีสถานที่อยู่สามจุดนะครับจุดหนึ่งนะครับก็คือพระเจดีย์ที่สวยงามตั้งเด่นงานถ้าเรามองเห็นจากด้านไกลนะครับด้านหลังพี่ชลีนะครับอีกจุดหนึ่งก็คือตอนนี้นะครับก็คือหลวงพ่อชินประธานพร นะครับก็จะเป็น พระพุทธลีลาประธานพรนะครับลักษณะองค์พระนะครับก็จะสูงนะครับที่เขาก็จะเขียนบอกไว้เลยว่าสูงเก้าวาเก้านิ้วหน้าตักห้าวาสามศอกเก้านิ้วนะครับ ลักษณะขององค์พระนะครับก็จะเป็น ลักษณะคล้ายๆองค์พระนั่งนะครับแล้วก็จะมีเป็นแคปซูลเปิดฝานะครับ ซึ่งจะกันแดดกันฝนอะไรต่างๆนะครับหลวงพ่อชินประธานพรนี่นะครับก็จะตั้งเด่นเป็นตะงานเลยนะครับสามารถมองเห็นได้จาก ที่ไกลๆนะครับท่านผู้ชมครับเดี๋ยวพี่ชลีจะพาไปเดิน ชมบริเวณรอบๆนะครับว่าด้านบนนี้มีอะไรให้เราชมกันอีกบ้างครับ ท่านผู้ชมครับนี่ก็เป็นอีกจุดจุดหนึ่งนะครับบนบริเวณยอดเขานะครับจุดจุดนี้นะครับก็เป็นลักษณะของมณฑปนะครับซึ่งด้านในจะประดิษฐานองค์พระพุทธรูปนะครับบริเวณนี้นะครับจะเป็นลานกว้างมากๆถ้าท่านผู้ชมขึ้นมาบนบริเวณนี้นะครับเราจะมองเห็นได้วิวทิวทัศน์กว้างจริงๆนะครับด้านข้างก็จะเป็นทุ่งนาเขียวไปเลยแล้วก็จะมีทิวเขานะครับอีกด้านหนึ่งนะครับเราก็จะเห็นเป็นลักษณะคล้ายๆทะเลสาบนะครับซึ่งจริงๆแล้วตรงนี้นะครับก็จะติดกับเขื่อนแม่กลองนะครับท่านผู้ชมครับเดี๋ยวลองติดตามชมต่อนะครับพี่ชลีจะพาท่านผู้ชมเดินบริเวณนี้ให้รอบๆแล้วก็ได้ชมวิวทิวทัศน์บนนี้กันด้วยครับ ท่านผู้ชมครับตอนนี้นะครับพี่ชลีก็เข้ามาภายในวิหารนะครับหรือมณฑปนะครับซึ่งภายในนะครับตอนนี้ก็จะประดิษฐานนะครับพระพุทธรูปปางมารวิชัยนะครับภายในนี้จะ มีภาพวาดมีจิตรกรรมมีประติมากรรมปูนปั้นนะครับก็จะเป็นพุทธชาดกบ้างเป็นรูปเกี่ยวกับเทวดาเป็นนางฟ้าเป็นอะไรแล้วก็มีปางพระเวสสันดรนะครับภายในนี้นะครับก็จะสวยงามตกแต่งไว้อย่างวิจิตรพิสดารเลยครับ ท่านผู้ชมครับตอนนี้นะครับตรงจุดจุดนี้นะครับก็จะเป็นจุดสุดท้ายสำหรับที่พี่ชลีพาขึ้นมาบนยอดเขานะครับจุดนี้นะครับก็จะเป็นองค์พระเจดีย์ที่สวยงามตั้งตระหง่านเวลาเรามองจากทางไกลนะครับ องค์พระเจดีย์องค์นี้นะครับจะประดิษฐานพระบรมสารีริกธาตุซึ่งเราจะต้องเดินขึ้นบันไดเวียนนะครับไม่รู้จะอีกกี่ขั้นนะครับท่านผู้ชมครับไปกันดีกว่าครับ ท่านผู้ชมครับตอนนี้นะครับพี่ชลีก็เดินขึ้นมานะครับตามบันไดเวียนนะครับเพื่อจะขึ้นไปนมัสการพระบรมสารีริกธาตุนะครับซึ่งบันไดเวียนนี้ก็จะหมุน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 จนมึนหัวแล้วก็เหนื่อยมากๆครับแต่ที่แน่ๆเพื่อท่านผู้ชมครับพี่ชลีจะเดินทางขึ้นไปนมัสการพาท่านผู้ชมไป ชมพระบรมสารีริกธาตุด้านบนกันต่อครับ เป็นไงครับท่านผู้ชมสำหรับทริปเที่ยววันนี้นะครับท่านผู้ชมครับวันนี้นะครับพี่ชลีก็พาท่านผู้ชมมาเที่ยวจังหวัดกาญจนบุรีนะครับแต่จริงๆแล้วนะครับตรงนี้นะครับยังไม่ถึงเมืองกาญนะครับยังอีกประมาณนะครับสิบกว่ากิโลนะครับสถานที่แห่งนี้นะครับจะตั้งอยู่ในเขตของอำเภอท่าม่วงนะครับ ภายในวัดถ้ำเสือนะครับก็จะมีจุดมี มีมุมมีวิวต่างๆนะครับเยอะแยะมากมายนะครับแต่วันนี้นะครับพี่ชลีจะแนะนำท่านผู้ชมนะครับสำหรับเวลาเดินทางเข้ามาวัดถ้ำเสือว่าไปตรงไหนบ้างนะครับเข้ามาวัดถ้ำเสือปุ๊บนะครับท่านผู้ชมครับด้านหน้านะครับก็จะเป็นศาลาใหญ่เป็นศาลาการประเรียนนะครับตรงนั้นจะประดิษฐานสังขารของหลวงปู่ชื่นนะครับจากนมัสการสังขารหลวงปู่ชื่นเสร็จก็เข้าลงถ้ำก่อนนะครับในถ้ำนั้นก็จะเป็นถ้ำโบราณนะครับซึ่งถ้ำนี้ก็สมัยก่อนหลวงปู่สิงห์หลวงปู่ชื่นนะครับท่านจะมาบำเพ็ญภาวนานะครับปัจจุบันนะครับภายในถ้ำนั้นก็จะมีอยู่ สี่ส่วนนะครับเป็นส่วนที่ห้องหลวงปู่สิงห์ ห้องหลวงปู่ชื่น ห้องพระแม่กวนอิมแล้วก็ส่วนด้านบนเป็นห้องประดิษฐานพระพุทธรูปนะครับถัดจากถ้ำนะครับตอนนี้แหละครับท่านผู้ชมก็จะมีทางขึ้นเขา นะครับซึ่งทางขึ้นเขานะท่านผู้ชมสามารถเลือกได้สองทางจะเลือกเดินบันไดซึ่งบันไดนั้นก็จะมีความแปลกก็คือมีสามส่วนสีแดงสีเขียวสีแดงนะครับจะขึ้นส่ วนไหนจะลงส่วนไหนก็แล้วแต่ทั้งหมดหนึ่งร้อยห้าสิบแปดขั้น นะครับ จะเลือกขึ้นบันไดหรือถ้าเมื่อยนะครับเสียตังค์สิบบาทขึ้น cable car นะครับ cable car ก็แบบแบบเดียวกับที่บ้านเรานะครับเวลาขึ้นเขาวัง นะครับพอขึ้นมาด้านบนนะครับด้านบนก็จะเป็นลานกว้าง ตรงนี้แหละครับคือไฮไลท์แล้วนะครับพอขึ้นมาปุ๊บนะครับด้านซ้ายมือก็จะเป็นองค์พระเจดีย์ที่พี่พี่ชลียืนอยู่ในปัจจุบันตอนนี้นะครับองค์พระเจดีย์องค์นี้นะครับจะประดิษฐานนะครับพระบรมสารีริกธาตุเยอะแยะเลยครับท่านผู้ชมนับดูนะครับเรียงเรียงเนี่ยนะครับหนึ่งชั้นเรียงขึ้นไปชั้นที่สองอีกหนึ่งชั้นชั้นบนสุดมีอีกหนึ่งชั้นทั้งหมดมีทั้งหมดหนึ่งสองสามสี่ชั้น ภายใน พระเจดีย์เล็กตรงนี้นะครับก็จะมีพระบรมสารีริกธาตุเยอะเลยนะครับจากองค์พระเจดีย์นะครับด้านข้างก็จะเป็นหลวงพ่อชินนะครับหลวงพ่อชินปางประทานพรนะครับองค์ใหญ่มากนะครับแล้วก็สวยงามมากๆนะครับถัดจากหลวงพ่อชินนะครับก็จะเป็นมณฑปนะครับซึ่งมณฑปนั้นก็จะประดิษฐานพระพุทธรูปภายในมณฑปนะครับก็จะมีประวัติพุทธพุทธประวัติต่างๆนะครับ ด้านข้างมณฑปนะครับก็จะเป็นลานกว้าง ซึ่งเรามองเห็นวิวทิวทัศน์ของเขื่อนแม่กลองของทุ่งนาเขียวขจีเลยสวยงามจริงๆนะครับท่านผู้ชมครับวัดถ้ำเขาน้อยนะครับก็จะอยู่ข้างๆกันนะครับซึ่งเราสามารถจะไป ไปดูพระเจดีย์นะครับเป็นเป็นเจดีย์ทรงจีนนะครับด้านข้างนะครับวัดถ้ำเสือก็ติดกันเลยฮะถ้าจะมาเนี่ยเที่ยวได้สองวัดเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นวัดจีนหรือวัดไทย ท่านผู้ชมครับทริปนี้นะครับพี่ชลีพาท่านผู้ชมมารู้จักกับ ความสวยงามของสถาปัตยกรรมนะครับเรียกได้ว่าเป็นความสวยงามจริงๆที่วัดถ้ำเสือนะครับอำเภอท่าม่วงจังหวัดกาญจนบุรี ยังไงถ้าท่านผู้ชมเดินทางเข้ามานะครับแวะมาเที่ยวกันแวะมานมัสการพระบรมสารีริกธาตุกันที่นี่นะครับท่านผู้ชมครับย่อโลกในมือของท่านให้แคบลง กับรายการทีวีไทยไกด์แล้วพบกันใหม่นะครับสวัสดีครับ